ขนลุกช่อง 8 เผยโปรเจกต์ละครสุดร้อนแรง ปลุกตำนานผีกะเลียหน้า เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตาม โดยเป็นผลงานของทางช่อง 8 เผยโปรเจกต์ละครสุดร้อนแรง วิญญาณแพศยา น้ำตาล ฝ้าย โอม เชอเบล นำทีม fitting ละครเรื่อง วิญญาณแพศยา ร่วมด้วยนักแสดงหน้าใหม่ของช่องอย่าง ตะวัน ตังเม โดยล่าสุดวันนี้ วันที่ 2 สิงหาคม 2565 ได้มีการปล่อยภาพ fitting ออกมาให้ได้รับชมกันแล้ว เห็นแค่ภาพบอกเลยว่าขนลุกมาก สำหรับละครเรื่อง วิญญาณแพศยา เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝ้ายคำ เชอเบล หญิงสาวที่จำต้องเลี้ยงผีกับพระนางต่อจากแม่ของตนด้วยความจำใจ แม้ว่าผีกับพระนางจะช่วยเลียหน้าและเนื้อตัวของเธอจนสวยผุดผ่อง แต่เพราะความน่ากลัวของเจ้านางเอิ้งหลง น้ำตาลชลิตา ผู้โหดร้าย ที่กลายเป็นผีกับพระนาง นำซ้ำวิญญาณของแม่ฝ้ายคำ ยังต้องติดอยู่กับผีกับพระนาง ทำให้ฝ้ายคำต้องการที่จะปลดปล่อยวิญญาณให้ไปสู่สุคติ เจ้านางเอิ้งหลง มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่ต้องการจะแก้แค้นคนที่เคยทำร้ายนางในชาติที่แล้ว เมื่อฝ้ายคำสบโอกาสที่จะได้เข้าสู่วัง เวลาแห่งการแก้แค้นของเจ้านางเอิ้งหลงก็มาถึง คนที่เคยสร้างความเจ็บปวดให้กับนาง จะได้รับกรรมอย่างไร